สวัสดีครับ
先生、
แปลเล่น しゅみほんやくครับกลับมาอีกครั้งกับเกม
今日は何して遊ぶ？
BlueArchive นะครับ
何？
สำหรับวันนี้นะครับ
忙しい？
วันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนปี
仕事なんか後回しにしちゃおう。
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกม
ダメ？
BlueArchive Server Global ได้อัปเดตอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ อีเวนต์ที่มีชื่อว่าเทศกาลดอกไม้ซากุระบานสะพรั่งนะครับ ซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะมี challenge บอสให้เราเล่นด้วยนะครับ สำหรับ challenge บอส ในครั้งนี้นะครับ จะเป็น monster เกราะสีแดงนะครับ ค่อนข้างยากเลยนะครับสำหรับคนที่เลเวลต่ำกว่า สี่สิบ นะครับ
今日はどんな任務をするの？
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมี
楽しいことからやろう。
คลิปตอนที่ผมจัดการบอสในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ยังไงก็เชิญรับชมกันเลยครับ
任せなさい。
よし、行こっか。
移動するわ。
さてと。跳躍を始めます。少し行き過ぎたかも。
ありがとう。
移動する。支援射撃開始。
痛いの痛いの、飛んでいけ。
支援十分受け取った。
覚悟しなさい。
さてと。
敵発見。
はあ。
先生の敵は許さない。
どう？
敵
かっこいいでしょ。
発見。ディフェンスモード転換。
痛いの痛いの、飛んでいけ。
覚悟しなさい。
治療を開始します。さあ、入れすぎちゃった。
ありがとう。敵支援射撃
覚悟しなさい。
開始。それなりに大変なことになるかも。
全力で痛いの痛いの、飛んでいけ。
支援十分受け取った。敵苦しむのは慣れてる。
覚悟しなさい。
さてと。
支援射撃開始。
治療を開始します。あ、
ありがとう。
入れすぎちゃった。
敵発見。
痛いの痛いの、飛んでいけ。
これが権力よ。
熱いうちに召し上がれ。
支援射撃開始。
覚悟。
覚悟しなさい。
さてと。
敵発見。
さてと。ふん、簡単な任務だったから当然よ。
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีตัวละครคล้ายๆกับ ไอ ดี ของผมในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ จะจัดทีมคล้ายกันเลยก็ได้นะครับ ผมคิดว่าตัวละครในทีมนั้นนะครับ ค่อนข้างเก่งแล้ว แล้วก็ เลเวลไม่ถึง สี่สิบ ก็น่าจะจัดการบอสได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าใครที่เกลือหนักมากๆเหมือนกับผมในเซิร์ฟเวอร์ global นี้นะครับ จะจัดทีมตามผมก็ได้นะครับ ครั้งนี้ผมคิดว่าจะใช้ทีมที่ไม่มีตัวละครสามดาวเลยครับ สำหรับทีมที่ผมจะใช้ก็จะมีมุตสึกิ อาคาริ ซึซึมิ ซึบากิ ฮาเระ แล้วก็เซรีนะครับ เหตุผลที่ผมใช้แท้งเป็นซึบากิก็เพราะว่าน้องซึบากินะครับเขามี skill ยั่วยุนะครับ สังเกตได้ว่าจากคลิปเนี่ยตัวบอสจะมี skill เสกลูกน้องครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill ยั่วยุของซึบากิถูกจังหวะ ก็น่าจะสามารถ cancel การเรียกลูกน้องของตัวบอสได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งตัว monster นะครับ พวก monster ลูกน้องนะครับ จะออกมาแบบทั่วทิศทางนะครับ อาจจะทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยทน damage ไม่ได้ ก็จะใช้ซึบากินะครับยั่วยุพวกนั้นด้วยเหมือนกัน ส่วน ตัว support นะครับ ที่ใช้ฮาเระก็เพราะว่าน้องฮาเระมี stun นะครับ ก็เหตุผลคล้ายๆกับซึบากิครับ เอาไว้หยุดตัวบอสเสกลูกน้องนะครับ ส่วนเซรีนะที่ผมใช้เซรีนะเป็นตัว heal เพราะว่าจะได้วางกล่อง heal ให้ซึบากินะครับไปอยู่ชิดบอสให้มากที่สุด ทำให้ตัว damage อีกสามตัวของเรานะครับ ขยับเข้าใกล้บอสแล้วก็ทำให้วง skill นะครับ ถึงบอสตลอดเวลานะครับ แล้วก็บอสจะได้ไม่เล็งสามตัวนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ
問題でもありましたか？
ถ้าใครมีทรัพยากรเหลือ อยากจะแนะนำให้อัพ skill ของซึซึมินะครับ skill หนึ่ง ให้ถึงเลเวลสามนะครับ เพราะว่าจะทำให้ skill ของน้องนะครับเขามี stun ด้วย ก็เหตุผลก็จะคล้ายๆกับ ซึบากิกับฮาเระนะครับ ก็คือเอาไว้หยุดบอสครับ สังเกตได้ว่าตัวละครในทีมนี้นะครับ ตัว damage เนี่ยผมจะเน้นไปที่ skill กลุ่มนะครับ เพราะว่า เผื่อบางจังหวะเนี่ยเราจัดการตัว ลูกน้องได้ไม่ทันการนะครับ หรือว่าตัวที่บอสเสกออกมานะครับ การที่เรามี skill แรงๆ แล้วก็เป็น skill กลุ่มนะครับ จะทำให้ตัวลูกน้องมันตายเร็วนะครับ จริงๆตัวบอส challenge นี้นะครับบอสอ่ะไม่ได้โหดมากนะครับ แต่ว่าตัวลูกน้องที่บอสเสกออกมาครับ มันทำ damage ค่อนข้างแรง แล้วก็ มีค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ตัวแท้งเราจะไม่ค่อยตายครับ แต่ว่าจะเป็นตัว damage เราตายก่อนซะมากกว่า เอาล่ะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
今日はどんな任務をするの？楽しいことからやろう。
ยังไงเดี๋ยวถ้าผมได้ลง challenge แล้ว ผมจะลงคลิปมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าผลเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ